สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันทีวีนะครับ ในวันนี้นะครับเรามาพูดถึงเจ็ดต้นไม้ที่คนนิยมขอหวยนะครับ ซึ่งข้อมูลได้มาจากบ้านเกษตรนะครับ เรามาดูกันนะครับว่ามีต้นไม้เจ็ดชนิดที่คนนิยมขอหวย และเป็นต้นไม้ที่ให้โชคให้ลาภมีต้นอะไรกันบ้างนะครับ โดยมาเริ่มจากต้นแรกก็คือต้นเศรษฐีวินสันนะครับ ซึ่งต้นเศรษฐีวินสันนี้อยู่ในตระกูลเดียวกับสาวน้อยป่าแป้งนะครับ เป็นต้นไม้มงคลที่คนนิยมปลูกในบ้านและนิยมขอหวยเพราะเชื่อกันว่าต้นเศรษฐีวินสันนี้จะให้โชคให้ลาภกับผู้ปลูกนะครับ ต้นไม้ลำดับที่สองที่คนนิยมขอหวยก็คือต้นวาสนานั่นเองนะครับ ซึ่งต้นวาสนานี้ก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของวาสนานะครับจะให้ผู้ปลูกนั้นมีบุญนำพาวาสนาส่งนะครับ ยิ่งในช่วงที่ต้นวาสนาออกดอกแล้ว ยิ่งเหมาะอย่างยิ่งที่จะขอโชคขอลาภขอหวย เพราะถือว่าเป็นช่วงที่เป็นมงคลมากที่สุดนะครับ ต้นไม้ลำดับที่สามที่คนนิยมขอหวยก็คือต้นพญานาคราชนะครับ ต้นพญานาคราชนี้ในความเชื่อความเป็นสิริมงคลก็คือถ้าปลูกไว้ในบ้านจะเป็นสิริมงคล ช่วยเรียกเงินเรียกทรัพย์เรียกโชคลาภเข้ามาสู่ครอบครัวเข้ามาสู่บ้านพักที่อยู่อาศัยของเรานั่นเอง ยิ่งต้นพญานาคราชมีความเจริญเติบโตงอกงามมีความใหญ่มากเท่าใด ก็จะยิ่งช่วยเรียกเงินทองเข้าบ้านและส่งเสริมบารมีให้กับผู้อยู่อาศัยมากขึ้นอีกด้วยนะครับ ต้นไม้ที่คนนิยมขอหวยลำดับที่สี่ก็คือต้นโป๊ยเซียนนะครับ โดยให้สังเกตว่าจะต้องออกดอกแปดดอกขึ้นไป ก็จะช่วยส่งเสริมให้ผู้ปลูกนะครับ มีโชคมีลาภ ถูกหวยร่ำรวยเงินทอง มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดี มีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ต้นไม้ที่นิยมขอหวยลำดับที่ห้าก็คือต้นรวยไม่เลิก ช่วยส่งเสริมกิจการการค้าโชคลาภเงินทอง รวมทั้งเสริมดวงหน้าที่การงานค้าขายร่ำรวย เรียกเงินเรียกทองเรียกโชคเรียกลาภโดยเฉพาะเมื่อต้นรวยไม่เลิกออกดอกก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะทำการขอหวย ไม้มงคลที่คนนิยมขอหวยลำดับที่หกก็คือต้นกวักมรกตเชื่อกันว่าต้นกวักมรกตจะกวักโชคกวักลาภกวักเงินกวักทองเข้ามาสู่ผู้อยู่อาศัยหรือว่าผู้ปลูกนะครับ นอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะขอหวยจากต้นกวักมรกตได้อีกเช่นเดียวกัน ต้นไม้ที่คนนิยมขอหวยลำดับที่เจ็ดก็คือต้นกล้วยตานีนะครับ เชื่อกันว่าต้นกล้วยตานีนั้นจะมีวิญญาณผีสาวสิงสถิตอยู่ นั่นก็คือนางตานี ซึ่งกล้วยตานีนี้เป็นที่นิยมขอหวยเพราะมีหลายคนที่มีประสบการณ์นะครับ การถูกหวยจากนางตานีมาแล้ว นี่ก็คือต้นไม้มงคลหรือว่าต้นไม้ประดับที่หาได้ง่าย ๆนะครับ ที่เราสามารถที่จะขอหวยได้เองที่บ้านนะครับ ไม่ต้องไปแสวงหายังที่ไกลๆนะครับ คงจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้สนใจในการเสี่ยงดวงทุกท่านนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ